โย่วันนี้เรามาโกนผมไฟของ ลูกของลูกเพื่อน แม่งงงเลยหลานกันเนาะแม่มันมานี่ แกดูนะแกถ่ายยังไงก็ได้ มันจะมีระยะอย่างนี้ดูนะแล้วแค่จับไปที่ดวงตามันจะมีสีเขียวขึ้นแล้วแกก็ถ่าย
โอ้
เอ้าทำไมยิงรวงนี้วะ อ่ะถ่ายทีละรูปแล้วก็แกก็
อืม
ถ่ายจังหวะ
กดนี่เหรอคะ
ใช่ถือไว้ถือดีๆนะลูกอ่ะ แล้วกดตรงนี้นะอ่ะลองกด
ไม่เห็นมีเขียวเลยค่ะ
แกกดไปครึ่งหนึ่งก่อนดีซิบื้อ
อืมกดเออกด
อ๋อเหรอ
อืม แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่
กดให้มันติ๊ดติ๊ดติ๊ดอย่างเงี้ย
ทำไม่เป็นนะ
นี่ไงเอาใหม่
เออ
อันเนี้ยมีสีเขียวแล้วเห็นไหม
อ่า
อันเดี๋ยวก็เอาไฟนี้ออกก่อน เอาไหลน้ำออก อ่ะ อ่ะเห็นไหมสีเขียว พอมันไม่ขึ้นแกก็ยกอุ้มสูงหน่อยแล้วแกถอยออกมาหน่อยจะได้พ่อมันด้วย มามุมนี้เด็ดซิบื้อเออ อ่ะเห็นไหม อ่าแล้วค่อยติดเออครึ่งหนึ่งเออเดี๋ยวมันจะเข้าลูกตาใช่ไหม
อ่า
นึกออกไหมข้าจะโกนแล้วนะ
ค่ะ
เฮ้ยสรุปจะได้โกนกันไหมเนี่ยวันเนี้ย อ่า อ่าหัวล้านครึ่งบ้านแล้ว โอ้โห ลืม before after ว่ะ เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วกูเล่นก่อนละ อันนี้ดูหน้าเด็กก่อนนะครับแฝบ
ขุนช้าง
เห็นไหมเห็นไหม
ขุนช้าง
เออเราก็ หลานบอกทำไมไม่รีบโกนให้กูเสร็จๆเนี่ยเห็นกูเป็นของเล่นไปได้ ว่าไปว่ามาก็ของเล่นจริงๆเขาขอโทษเขาขอโทษ เขาโกนต่อ แม่มันก็ตั้งใจถ่ายมาก ออกมาดีไม่ดีก็ลูกมันอะ
เผื่อไว้ค่ะเผื่อมันไม่สวย
ใช่ เลนส์ตัวเนี้ยมันต้องถ่ายไกลนะเพราะมันเป็นเลนส์ห้าสิบห้าถ้าเขารู้ว่าตัวเองจะมาเขาจะไปเปลี่ยนเป็นเลนส์ยี่สิบห้าแล้วมันจะถ่ายใกล้ๆได้ไง แม่มันก็เล็งครับ ถ่ายเรื่อยๆลูกไม่ต้องกลัวเปลือง อ่ะ ข้าจะทำไงดี ก่อนนะเดี๋ยวข้าถ่ายไปให้ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วค่อยขึ้นอุ้มไหล โอ้โห
อุ๊ยหน้าเปลี่ยนเลย
มันมันเดียมเว้ย นี่สามเดือนทำไมผมมันยาวอย่างนี้วะเนี่ย
พี่แบงค์ต้องเห็นตอนเพิ่งเกิด คนบอกเหมือนกัน
เหรอ
ผมยาวมาก
อืม
เกิดมาผมดำมากยาว
โอ้
ใช่ไหม
มาก
ยเป็นร้อนซ่าแล้วเหรอพี่เธอ
โอ้โห
เดินซ่า
เออตัวในหัวเริ่มเป็นขี้โคลกแล้วเนี่ย
อ๋อนี่เขาเรียกว่าสะเก็ดเงินไขไอเป็นไขมันนั่นแหละมัน
เนาะ
อ๋อ
เป็นกันทุกคนแหละ
เห็นไหมเป็นทุกคน
ถ้าแก เอาน้ำอุ่นเช็ดก็ได้ถ้าไม่เอาน้ำอุ่นเช็ดก็ไปซื้อน้ำยาลายขี้หูก็ได้ อ่ะแกอุ้มมาด้านเนี้ย ใครจะถ่ายอีกด้าน
เก่งจังเลย
เอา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 ท่าเดิมใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
โอเค แป๊บนึงลูกแป๊บนึงลูก
ให้เขาขอโทษเขาขอโทษ
อ่ะมาลูกมา
แกก็ย้ายที่อ่ะ
โอ้มีเยอะเลยเหรอเพิ่งเห็นว่ามันมีเยอะนะเนี่ย
มาลูกนะ
ถ้าเข้ามาใกล้ไปมันจะถ่ายไม่ได้นะแต่ถ้าไกลก็ยังได้อยู่ ถ้าใกล้ไปมันไม่เข้าโฟกัสอ่ะ นึกออกไหมงั้นแกก็ยืนบนโต๊ะเลยตามเต็มที่แกเลือกเอาเลย ตกโต๊ะไม่เกี่ยวห้ามทำกล้องตกนะแสนกว่าบาทนะมึง
อันนี้แหละค่ะน่ากลัว
ถ่ายรูปไม่เท่าไหร่ไม่ไอ้กล้องตกไปแสนกว่าบาทเนี่ย ขอขอมุมนี้ อุ้ยแกเป็นมวยนี่ว่า
เออ เออเหรอ
อื ม
ครับครับตัดผมครับ
เขาขอเขาขอโทษเขาขอโทษ
นะ
เอ้ย
ตัวเอาข้าวมาเช็ดปากลูกให้ผมเข้าปากลูก
โอ้ยเดี๋ยวนะ นั่นไงพี่ชี้ให้
เพราะว่ามันไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าแกเช็ดอาจจะเข้า
แป๊บเดียวเนาะพี่เธอเนาะ
เออเออ
เออเดี๋ยวก็เสร็จแล้
นี่จะเสร็จแล้วลูก
ว
เพราะมันยังเอามือเข้าปากไม่ค่อยเป็นใช่ไหม
เออ
เขาขอโทษ
เออ เนี่ยพูดถึงก็เอาเลยครับ
อ้าว
โชว์เลย
<laughs> พูดถึงก็เอาเลย
หาว่าเข้าปากไม่เป็นเหรอ เอาคิ้วด้วยไหมเขาจะได้เป็นเณรน้อยเจ้าปัญญา เฮ้ย
เออ
เฮ้ยที่
เออ
ศีรษะมันเต็มเหรอ ว่าปกติเด็กสามเดือนมันจะไม่เต็มไม่ใช่เหรอกระหม่อมมันจะบางกันแล้วมันจะเต้นตุ๊บๆนี่กระโหลกเกือบเต็มแล้วอ่ะ โอ้แม่โคตรเจ๋งอ่ะ ไม่คนอื่นที่เขาไปโกนนะไอ้ตรงเนี้ยมันจะเต้นตุบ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 แล้ว
อ๋อที่เขาบอกไม่เต็มมันจะเป็นอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่
อ๋อหนูก็ไม่รู้
นี่แหละแกรู้ไหม โกนกับข้าได้ดีมาหลายคนละเป็นหมอไปสิบคน
โอ
เป็นตุ๊ดเพียบ
้
เขาขอโทษ
แป๊บเดียวลูกแป๊บ
โอ้แป๊บเดียวลูก
ตอนนี้ขึ้นไหล
เดีย ว
เอาลูกขึ้นมา เอาลูกมา
มันรำคาญท่าเดิมแล้วจริงๆเราไม่เราเราจะตัดให้เขาโอ้มันร้อนนี่ว่า เชี่ยเหงื่อออกเพียบเลยอะ
อุ้ย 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 จะเสร็จแล้วแป๊บเดียวนะลูกนะ
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วลูก
นะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ตาแป๋วเลย
เออเลยแล้ว
เออเออ
ไหลไหม
ไม่เป็นไรอ้วกได้เพราะเด็กอ้วกกันหลายคนแล้วบางคนแล้วมันเครียดไง
ไม่เป็นไร เออแหวะอยู่
อืม อย่าลืมมาเช็ดให้ลูกนะ
แต่นิดหน่อยครับเนาะ อุ้ย อุ้ย อาเธอร์
ใจเย็นๆใจเย็นๆทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆตอนนี้มาหลายนี้
มาแม่แล้ ว
น่าจะเก็บงานหมดละโอเค
มาลูกมา
อึ๊บ อ้าวอ่ะแม่แม่มันแม่มันย้ายที่
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย จะแค่กู
อาเธอร์มองแม่หน่อยเร็ว มองแม่หน่อ
ปู่มาอยู่ฝั่งนี้ก็จะได้เข้าเฟรมอ่ะหลานสะใภ้ไอ้ลูกสะใภ้จะได้ถ่ายได้
ย
ปู่แม่งทำหน้ามาหล่อแข่งกับกูอีก เรียกพ่อว่าพ่อเรียกกูว่าพี่ถูกแล้วเราไม่ใช่ญาติกัน <laughs> ใช่ไหม
ให้ให้ใบตองเรียกลุงแบงค์คนเดียว
เฮ้ย กูเอาไปถุงนะ
เรียกขโมยเอาของพี่แบงค์อีกอะ
อะไรอะไร เอาดิทำไม ไม่มีเหรอที่บ้านไปดิ
หมด
เป็นโรซ่าแล้วเหรอ
กูยังไม่ได้ไปบิ๊กซีเลย
หนูเป็นโรซ่าแล้วเหรอ
เพราะมึงนี่แหละกูเลย
ทำไมอ่ะ
อาเธอร์
เคยตัว
เฮ้ยแต่มันดีว่ะ
เออว่ะก็เพราะมึงเนี่ยที่มึงให้กูไปกล่องมึงจำได้ไหม
อาเธอ
อ่า
เออแล้วตั้งแต่นั้นกูก็ไปซื้อมาใช้ตลอด
ร์
อืม
อาเธอร์ครับ
แล้วหมดแล้วกูยังไม่ได้ไปบิ๊กซีกูขอไปก่อนอันนึง
อืม
อ้วน
แล้วมึงไปซื้อที่ไหนวะเนี่ย
อะไร
บูธเยอะแยะพวกบูธพวกอะไรเงี้ยเยอะแยะ
ไปซื้อตอนที่มันลดหนึ่งแถมหนึ่งดิไม่ใช่มันจะมีชิ้นแรกเต็มราคาใช่ไหม
เออ
ที่สองบาทบาทเดียว
ชิ้นที่สองบาทหนึ่งเออวสันวสัน
วัดสัน
กับโบ๊ทเที่ยโฆษณาให้มันลง YouTube ไม่ได้อะไรเลย
เนี่ย
กูว่าลูก
อาเธอ
เนี่ย
มึงเริ่มรำคาญกูแล้วล่ะ
ร์
เนี่ยเห็นนะ มุมแมลงเนี่ยไอ้แบงค์ยังเคยให้ต่องไปอันหนึ่งเลย
จริงเหรอ
เออตอนนั้นน่ะ ที่มันเด็กๆที่มาหาลุงแบงค์ลุงแบงค์อ่ะ
ลืม ลืมไปละ อืม
ไหนดูดิหัวสวยป่าวะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนายกบัญชัยเรื่องไอ้สนามเซิร์ฟให้เสร็จก่อนกลางปีหน้า เดี๋ยวเราค่อยยุเขาให้ไอ้อะไรนะ ทำของไอ้เขาเรียกว่าทำของขายแล้วก็ทำเรื่องบูมแรงให้เป็นระดับประเทศ เดี๋ยวเราจะไปโม้ให้ฟังว่าเราอะ ถ้าเป็นบูมแรงอย่างเดียวอะคือถ้าในไอ้เขาเรียกอะไรนะ
ระดับประเทศ
ในความชำนาญของศิลปะวัฒนธรรมก็อาจารย์เฉลิมแล้วของเรามีศิลปินหลายคนใช่ไหมในจังหวัดอันดับหนึ่งถูกป่ะถ้าในเซิร์ฟสเก็ตก็ไออาจารย์บอมคนที่เราแนะนำมาให้นายกรู้จัก แล้วก็เราจะสร้างสนามไอเซิร์ฟสเก็ตอะไรกันเนี่ย ให้คนมาเล่นทั่วประเทศอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ส่วน พออันนั้นได้เราก็บอกว่าเฮ้ยเรามาทำเป็นเมืองบูมแมลงไหม แล้วถามว่าใครที่หนึ่งในจังหวัดต้องข้าเนี่ยแหละ
ได้ใช่ใช่เพราะเผลอหนึ่งในประเทศเหมือนกัน
โอ้ยพวกที่มันออกยูทูบก็ลูกศิษย์เราทั้งนั้นใช่ไหม
ใช่
เพราะมันต้องมาเรียน
เนี่ยไอ้บูมแมลงไอ้เนี่ยไอ้ตอนนั้นที่มันมีคอคุงคอควายหาอะไรที่ไปออกรายการหาอะไรอ่ะ
ไอ้นั่นลูกศิษย์เขา
แม่งมัน มาจากไอ้แบงค์ทั้งนั้นเลย
อ่ะ
เออไอ้แบงค์เนี่ยเป็นคนทำตั้งแต่สมัยที่เรามาอยู่ใหม่ๆแล้วจำได้ที่ที่ไปตัดผมที่ไนท์บาซ่าแล้วข้างหน้าร้านมีบูมแมลงขายอะ
อืม
อะไร
ใช่ไหมมึงขายบูมแมลงใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
ใช่
ยี่สิบบาทอะ
ใช่ทั้งขายมุมแรงแล้วขายเครื่องร่อน
เออเครื่องร่อนด้วยไง
มุมแรงขายสองร้อย
เออเครื่องร่อน
ไม่ก็มีคนซื้อว่ะ ตลกมากเลยทั้งเครื่องร่อนทั้งมุมแรงอ่ะกังหันลมก็ทำ
แล้วเอาเก้าอี้ไปตั้งไว้หน้าร้านแล้วเอาเครื่องร่อนไปวางขายยี่สิบบาท
หลอกเด็กหลอกเด็กไปหลายคนแล้วไอ้แซมยังไปซื้อเลยอ่ะ
อืมอืม
เขาขอโทษเขาขอโทษ ข้างนี้อยู่ป่าวะ มีเหลือรอดไหมโอ้ยเหลือนิดนึงเมื่อกี้กูมองไม่เห็นอ่ะ อยู่เฉยได้ตี ตีจะทำกูเสียวจ้ะ กูเสียวแล้วเว้ย เอาเขาขอโทษอุ้มขึ้นไหลอีกหน่อย มึงก็ลุ้นกูก็ไซอยู่เนี่ย มึงลุ้นใช่ไหมไม่ต้องกลัวหรอกกูอ่ะไม่เจ็บลูกมึงอ่ะเจ็บ
เจ้
อ่ะเธออยู่นิ่งๆลูก
ไม่เป็นไรเฮ้ยมันพูดมึงอยากจะพูดมันรู้เรื่องเลยว่าอาเธอร์อยู่นิ่งๆมึงอะจับหัวมัน เออ มันก็ไม่เป็นไรเนี่ยเนี่ยนะถ้าเอาอี ไอเนี่ยเนี่ย
ไอ้ไอ้นั่นกูมีอยู่
ไอ้นี่ก็คือไขมันไขมัน
ไขมัน
นี่เลยไม่ยี่ห้อนี้ก็ยี่ห้อเนี้ยใช้ไปเถอะแม่งเช็ดออกได้หมดเดี๋ยวทำให้ดู
เฮ้ย ที่บ้านกูมี
วันนี้ทำให้เขาดู
อ่า
เพราะว่าอันนี้คือลักษณะของสะเก็ดเงิน แล้วถ้าเป็นคนที่ใช้แล้วไปที่ไปหาหมอที่อะไรแล้วแพงๆอ่ะ
แล้วมันไม่แสบผิวเหรอวะ
ใคร จะไปแสบผิวได้ไงหรอมันละลายไขมันมันไม่ได้เป็นแผลนี่
เออมันเป็นที่ลายลายไขมันอย่างนี้
แล้วไอ้ผู้ใหญ่อะที่บางคนที่มันเป็นเป็นแล้วมันไปเกาอ่ะระหว่างไอ้ ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้ระหว่าง ระหว่างที่ผมกับไอ้ผนังเนี่ยพอมันเหงื่อมันออกมันเป็นไอ้นี่ไง
โอ้โอ้โอ้อะครับลูก
เอ้าไอ้สัตว์กูลืมไป
อะไรลูกเออโอ้ย โอ้เดี๋ยวอาบน้ำชุดใหญ่เลยเนี่ย
เอาแป๊บเดีย
เขาขอโทษตัวเอง
ว
อืม
อันนี้
เออ
ปุ๊บนี่ดู เดี๋ยวมันก็หลุดออกมาเลยเห็นไหม พอไม่มีอันเนี้ยมันก็ไม่ระคายเคืองแล้วแต่คนโบราณเนี่ยมันจะไปใช้น้ำอุ่นแล้วก็ใช้เช็ดเช็ดใช้ไอ้นี่ชัวร์กว่าครับละลายไขมันชัวร์
อืมที่บ้านมีที่บ้านปู่มีที่บ้านปู่มี
ไปจบ เอาดูหน้ามันหน่อยเฮ้ยอ่ะโวยวายเลยลูก ด่าพ่อเลยด่าปู่ด้วย เอากูมาโกนหัว
โอ้
ดีปู่มันดีแม่มัน <laughs>